สวัสดีครับ จากเพจเครื่องมือช่าง ทางเพจเครื่องมือช่างจะขอนำเสนอ เครื่องปั๊มลมขนาด สามสิบ ลิตร ยี่ห้อ VERGIN รุ่น WD ห้าห้าศูนย์ ให้กำลังมอเตอร์มาถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ปั๊มเป็นระบบ oil free เสียงเงียบไม่มีกลิ่นน้ำมัน ไม่ต้องใช้น้ำมันหล่อลื่น มีเกจวัดความดันลมให้เห็นอย่างชัดเจน สวิตช์ automatic ตัดเมื่อลมเต็ม เติมเมื่อลมขาด มีล้อเลื่อนสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย ใช้งานสะดวกให้ลมดีเต็มกำลัง หากคุณสนใจสินค้าปั๊มลมขนาด สามสิบ ลิตร ยี่ห้อ VERGIN รุ่น WD ห้าห้าศูนย์ ติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย